ก็เกลือปรุงอาหารเรานี่เองนะครับ จะใส่ต้น นี่นะครับ ที่มีหญ้าขึ้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ ใส่เกลือแกงนะครับ เกลือแกง ก็เกลือปรุงอาหารเรานี่เองนะครับ จะใส่ต้น นี่นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเป็นหน่อนะครับหน่อตอนนำมาปลูกนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับดูก้านจันทร์นะครับจะเล็กนะครับ ดูนะครับเล็ก นะครับ เทียบกับ นิ้ว ชี้นะครับ เล็กกว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ นิ้วชี้ใหญ่ๆกว่า ประมาณ2 เท่านะครับ ดูนะครับ ก้านจันเล็ก เล็กทุกจันนะครับ ตัวนี้ก็เก็บเกี่ยวไป ก็ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ดูนะครับเล็ก เหมือนกันนะครับ มาเทียบกับนิ้วชี้นะครับ มาใส่เกลือก่อนนะครับ ลดปัญหาการติดฝาดนะครับ แล้วก็ ฆ่าหญ้าไปในตัวนะครับ เราก็จะใส่ เกลือแกงก่อนนะครับ นี่เกลือแกงนะครับ ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะครับ อันนี้คือปุ๋ย ตราเรือใบนะครับ ตราเรือใบนะครับ ถือว่า มีมาตรฐานนะครับสำหรับปุ๋ยตราเรือใบนะครับ สูตร 16 16 นะครับ ปริมาณธาตุอาหารนะครับที่บอกนะครับน่าจะ มีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง กับที่แจ้งมานะครับปุ๋ยยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชมผมใส่มาหลายปีนะครับ ก็ใส่รอบๆโคนต้นนะครับสำหรับ ปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะครับ ก็ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูหน่อนะครับหน่อ ที่ออกจันทร์นะครับเป็นปีแรกนะครับ ดูนะครับ มีหญ้าขึ้นโดยรอบนะครับก็จะใส่เกลือแกงก่อนนะครับ ใส่เกลือแกงก่อนนะครับ ใส่รอบๆนะครับรอบๆต้นนะครับที่มีหญ้าขึ้นนะครับ ผมเคยทดลองมานะครับลดการติดฝาดได้นะครับสำหรับ เกลือแกงนะครับ ก็เกลือทั่วไปนะครับเกลือทะเลนี่นะครับ เกลือใช้ปรุงอาหารทั่วๆไปนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ สำหรับหน่อนะครับออกในปีแรกก็จะใส่สูตร 16-16 นะครับสูตรเดียวนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก2 กิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่รอบๆโคนต้นนะครับ ถัดจาก เกลือแกงนะครับที่เราใส่เมื่อสักครู่นะครับ วิธีนี้นะครับก็ไม่ต้องเปิดหน้าดินนะครับ ไม่ต้องเปิดหน้าดินหรือ เอาหญ้า แห้งหรือใบไม้แห้งออกนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ แต่เราจะใช้ คาดนะครับ กับเกลี่ยๆคนๆหน่อยนะครับ ให้เม็ดปุ๋ยตกลงไปนะครับ ตกไปในดินนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ทำง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ที่มีหญ้าขึ้นแบบนี้นะครับ หญ้าโดนเกลือนะครับเกลือแกงนะครับน่าจะ เหี่ยวตายไปเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับที่ ผ่านมาหลายปีนะครับผม เคยทดลองใส่ ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งเป็น40 กิโลนะครับต้นใหญ่นะครับใส่รอบๆนะครับ ปรากฏว่าหญ้าตายหมดนะครับ40 กิโลคือเกลือแกงนะครับ ใส่รอบๆโคนลำต้นนะครับ ก็ลดการติดฝาดได้นะครับท่านผู้ชมนะครับต้นนี้นะครับ ต้นที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ รสชาติดีนะครับ แต่เขาก็ได้ซื้อไปปลูกนะครับต้นนี้นะครับ เพราะว่าต้นนี้รสชาติดีแล้วก็ ผลกรอบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับสีสวยไม่แตกนะครับไม่แตกร่วงนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับซื้อไปปลูกนะครับ ปลูกแล้วปรากฏว่าก็รอดนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะ ออกจันทร์นะครับ ครับใส่หน่อนะครับซึ่ง ออกจันทร์เป็นปีแรกนะครับ หน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อสายพันธุ์ไหนนะครับ ใส่เกลือแกง1 กิโลนะครับรอบๆโคนต้นนะครับ หน่อซึ่งหน่อไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะไปใส่อีก10 วันนะครับ ใส่เกลือแกงรอบๆโคนต้นแบบนี้อีกนะครับ ใส่ประมาณ3 ครั้งนะครับครั้งละกิโลนะครับ ครั้งละกิโลใส่ประมาณ1 เดือนแล้วก็พร้อมปุ๋ยสูตรนี้นะครับ สูตรนี้จะใส่อยู่20 วันครั้งนะครับสูตร16 16 16นะครับ เพื่อบำรุงทุกส่วนนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับบำรุงทุกส่วนของต้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ รากนะครับลำต้น ก้านใบแล้วก็ใบแล้วก็ ยอดอ่อนนะครับเร่งให้ยอดอ่อน แตกออกมาเร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากใส่ประมาณสัก2 ครั้งนะครับเราก็จะใส่อีกสูตรหนึ่งนะครับ เพื่อเร่งนะครับเร่งการเติบโตนะครับ ให้ลำต้นโตแล้วก็ เร่งให้ออกจันทร์ในต้นปีหน้านะครับ ท่านผู้ชมก็ไปทำตามก็ปรับใช้ได้นะครับต้นที่มีปัญหาติดฝาดนะครับ ก็ใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ต้นใหญ่ๆใส่ครั้งละ2กิโลนะครับต้นเล็ก หรือว่าหน่อเล็กแบบนี้นะครับใส่ ครั้งละ1กิโลนะครับ10วันใส่ครั้งนะครับ ก็ใส่ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับจะลด ปัญหาการติดฝาดได้นะครับผมเคยทดลองใช้มาแล้วนะครับ ได้ผลนะครับท่านผู้ชมลดการติดฝาดนะครับแต่การติดฝาดจะไม่หายไป ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ลดได้นะครับลองดูนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ